สวัสดีครับช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official ครับ
พรุ่งนี้พี่ไปหาสมุทรปราการ ค่ะพรุ่งนี้ไปเจอกันที่สมุทรปราการนะคะมื้ออื่นอ
มาเบิ่งอังเอาแต่งหน้าครับมื้อนี้ครับสวัสดีครับอังเอา
ยู แพรกษาไหมนะคะ
เอ้ย
จังหวัดสมุทรปราการนะคะพี่น้อง
เอ้ยเท่คัก
แต่ว่ามื้อนี้เอามื้อนี้ก่อนลอยกระทงอยู่วัดคลองกำนะคะพี่น้อง
ลอยกระทง
อยู่ปลวกแดงฮะ
เจ้าพากันลอยกระทงครับแต่ว่าผมก็อยู่ลอยอังคารครับ
เออ
โอ้ย
เดี๋ยวเจ้าไปลอยอังคาร อีหลี
อีลอยใส่ละพอหมองลอยกับบ่มีดอก
น้ำนี่เด้นั่นเนี่ยน้ำอยู่อันนี่แม่
เฉลยแน่
ฮะ
ไอ้แอดดี้ไปเอาเงินเหรียญมาได้ไสเขา
คว้างน้ำอยู่นี่ดิ
มีความ
สอบถาม
อื้อเอาขี้ไก่
ครับ
เอาเงินเหรียญมาได้ไสเขาสอบถามมาน่ะ
วัดมาบ่เห็นคว้างน้ำ
ข่อยว่าแต่ว่าแต่อัน
อ๋อผมมาหาเก็บน้ำหนาหาดครับ
แม่นบ่น้อ
ข้านอนหลับ
เออ
บ่แม่นเขาเอาใส่ปากบ่น้อ
อุ้ย
สวัสดีมัตซีจ้า โอ้ยบ่ได้อ่านคอมเมนต์นั่งกันเลย เอาไหมเออเอา
อุ้ยหัวแม่เป็นตุ่มเป็นตุ่มเจ็บเจ็บ
เพิ่นทุบกระปุกครับ เพิ่นทุบกระปุก
วีผมแห้งกับบ่ได้ฉีดสเปรย์ใส่กับบ่ได้ได้แม่มันแสบ
เงินเหรียญครับ นับแล้วได้ประมาณจักหมื่นสองหมื่นบ่
มันแสบมันอันนั้นตัวนั้น
ผมมือ300
ว่าเป็นหัวภาษาอะไรเป็นสังข้างวะ
20,300
โมสาอยู่ดิ
มันไม่จากข้าขี้กาก
<laughs> หนูสาว เมื่อคืนไปกินพุ่นจนเสียงแหบเลยมีม
คลิปนี้มาเบิ่งดารา
พุ่นหลายอีหลีค่ะพี่
แต่งตัวครับ
แต่แก้มกันยังอันนี้เนาะ
ลองมังถั่วหมอลำ
หายใจล่มเขากับว่าสุด
ครับ
สวัสดีครับน้องแก้มลูกสาวเบียร์สวัสดีค่ะ
ลองถั่วหมอลำให้หายเสียงหายเนี่ย
จังไหนจังมีอันฝุ่น
ดาราช่องพ่อหลอด
แต่ว่าก็ดูแลสุขภาพน้ำเด้อค่ะพี่น้องหน้าหนาวอากาศ จังไหนล่ะมันแห้ง เนาะ
แม่
แล้วก็บัดนี้ลมเอื่อยๆบัดนี้ขี้ฝุ่นบัดนี้ สวัสดีครับ
นานๆที่ได้เห็นศิลปินแต่งตัว
หาป้องเขาได้บ่ล่ะ <laughs> มุดไปเด้อ
เป็นไหนไอ้
ตี
แม่
บัดนี้แต่งหน้ากับกระจกกับเต้นระบำ
เป็นไหนแม่กระเคียนเป็นไหนมันขึ้น แม่กระเคียนเป็นไหนมันขึ้น
เออนั่น
บ่
เนี่ย นอนใส่นอนในวัดบ่
ไปเอามือขึ้นนี่เด็กวังตะเคียน
โอ้ ตาย เบอร์ใดก็ไอ้ใดดอนบอก FC นี่ผู้ใดคลิปเบิ่งป๋าโก้
พอก็มาพอพี่ตุ๊พี่อ้ำติ
ได้ยังก็เพิ่นว่ายังก็เมื่อกี้แซ่
พอไอเดีย
เพิ่นได้ตัวใดก็ 43 43 กับตัวใด
เป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปนะคะสวัสดีน้องแก้มสวัสดีพี่ทรงศักดิ์ค่ะขอบคุณพี่ทรงศักดิ์ด้วยนะคะ
ผู้ใดมักตัวเลขเด้อครับ 43ว่าซั่น ผู้ใดเบิ่งคลิปนี่หาหมานำกัน
ขอบคุณมาลัยนะค
43กับ17
ฮะ
ะ
43 17
43
17
พอโจกำลังไหลคือกันเอา
17
เนี่ย
สมพ่อคนหน่อยละเนี่ย
เออ17น่าสนใจกว่า
ว่าเป็นหยังค่ะ ไล่ทา
มีตัวเลขมีตัวเลขมีตัวเลขคลิปนี้มีตัวเลขพี่น้อง
เบิ่งพอลูกคู่นั้นนำแล้วก็มาเมืองหลานำนะคะ
ฉลาดอะไร
ลาดิ บอดผ้าว่า
นี่ล่ะ
เออ
อ๋อ
ไอ้หลานมันกัน
แต่ว่าก็ยังว่าหลาเนาะ
รับเสื้ออยู่ไสอีหล่าไปรับเสื้อไสมา
ได้ยินเจ้าระวังวิญญาณอยู่ข้างหลังสิงร่างเจ้าเด้อ
พอตุพี่อ้ำติ
ว้าย
อ้ำจังไดพออย่าพอไปอ้ำผีเด็ดแทนเลย
<laughs> อุ๊ยเจ้ามามือขึ้นเล่าแหงบ้านพี่อำเล่าอยู่จังไหนจังกาสันเด้
ลักษณะนี้ ลักษณะนี้ผีคือกาอ้ำ ฮะ
ไม่ใช่หรอกเราอยากง่ายอยากได้กับไฟเรา
เอาคือเขาคือว่ามีรถแห่อยู่ไสรถแห่
ไอ้เสียบตรงนี้นะเติม
เสียบยัง
โอ้ยระวังเจ้าอาวาสตกใจเด้อไอ
เสียบกักเนี่ย
ไผปัก เอามาติล่ะ
กำลังใจให้ลูกสาวจ้าขอบคุณค่ะบอกวันนี้เลิกกี่ทุ่มตี 2คือเก้าค่ะพี่ วันนี้เลิกตี 2เหมือนเดิมนะคะ
นี่น้ำแม่แก้มก็มีเสียบน้ำแม่แก้มอีกหูนึงก็ได้
เจ็บหลักบ่
อ่ะ
เสียบหลักเจ้าไง
นี่ละ
หืม
เดี๋ยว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 ลูกพี่เอกมากแล้วบัดนี้กับตะเบิงเด้อ
บ่
สิมาถอดของเขา ตะเบิงแล้วสิมาโอนอัววุ่นวายพ่ายกับตาเด้อ อีหลี <laughs> ดับเบิดเต้นจะเสียหนูนี่
มาหลัง
เอาแต่งต่อแต่งต่อ ดาราใหญ่แต่งตัว
ต้องไว้เป็นกำลังใจให้ตลอด
สี่
ไม่ใส่ขนตาไม่ได้หรอกครับหมอลำ อ้วมันจะเป็นตะเบิงติจ้า
อุ้ยรีบแดงป่ะ
บอกเขามาแต่งแต่ว่าบางกระจุกคนเนี่ย
<laughs> เอาตีโอ้ยขอโทษลูกพี่
เออ
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> ทาลิป
เอานี่ออกก่อน
ทาจิ้มลิปสติก
มันมืด
เห็นไหมเนี่ยจับ
หยังเนี่ย
จับ
ว่า
นั่นนี่
เออเจ้าบางไอ้เจ้ามานั่งเจ้าไปนั่งอยื้อซื้อนั่น อีหลาเรียนสองงานแมนค่ะ เอ็ดดี้หล่อสุด เอ็ดดี้ไปเล่นวัดอย่าไปไกลๆกุฏิพระเด้อพระสิตกใจพะนะเอาอีกแล้ว
แล้ว แล้วบ่น้อนี่แล้วบ่น้อแต่งตัวนี่เนาะ
เอ็ด
จัก
ดี้รอจุดบอกครับ
ตะล่องพื้นหนูกับว่าในร่องอยู่นี่
แล้วบ่น้อนี่น้อหานาทีแล้วแอดดี้
หนูมาเบิ่งแล้ว
โอ้ย
โอ้ยบ่ได้เบิ่งแล้วงานนี่ ข้าแต่เงือกหน้าเงือกหลังอยู่นี่
ว่าจะนั่งนี่เออ
เออ
อย่างนอกบัดนี้เรามาอย่างกับโจ๊กนอกบัด
หาแวนอยู่หากระจกอยู่พี่น้อง
เอ็ดดี้เจอของไป
อืม
วันนี้น่าสดใสปะเนี่ย
ว้ายว้ายว้ายเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ออนจอแล้วมีให้มันมาเด้อน้องขอบคุณค่ะ
นั่น
ขอบคุณพี่สาว
เป็นสไตล์ท่าลิป
พี่สุภาพนีด้วยนะคะ
บ่คือหมู่ครับ
เบิ่งตายใคร
คนละสไตล์แม่นบ่
กันเดี๋ยวพุ่มกำมันอิหยังก่อนนะ
จับ จับ
กำบักอันบักมี่
จับ
ฮะ
สไตล์ท่าลิป
โอ้ย สร้างเนาะ ลูกสาว
โอ้ย
ไม่อยู่เหงาเลย สวัสดีครับมันๆนะครับขอบคุณพี่หนุ่มน้อยค่ะ ขอบคุณ ขออนุญาตเรียกพี่นะคะ
ตลอด ตลอด
บ่แล้วดอกพี่น้องคลิปนี้บ่แล้วบ่ได้เห็นดอกพระเอก คือสิได้แต่ลิปอย่างเดียวแหละมื้อนี้
ไอ้หนูแต่งหน้าให้บ่
คิ้วคือสิบ่ได้ดอกคือเบิ่งทรง
ไม่ยังหรอบ่ ย่านมันนั่นอันนี้บ่
ของเงินอยู่ติ
อันมันใหม่บ่
บ่มีหยัง
โอ้เอาเหรียญมาไปวัว
ลูกสาวหลาคือสิ แน่จากน้อยเนาะแม่
ติดนี่
ไม่หลับไปหา
5 บาท
เมื่อคืนมวนหลาย
100 กว่ากิโลครับ
กูฝุ่นกระจาย <laughs> ทั้งมวนทั้งเมื่อยแมันว่าเพี่ย
เอาเอาเอา คลิปนี้ได้แต่ลิปสติกเด้อพี่น้องเอ้ย คิ้วคือสิบ่ได้ดอก
ร้อนบอกกอกปะนั่น
บ่ได้ไปเขียนคิวครับ
บ่เขียนคิ้วครับ
นี่บ่เขียนคิว
บ่ได้ไปแก้
ก็สิว่าเป็นลูกกอกบ่ล่ะพ่อ
ขนาดทาแต่ลิปก็ยังบ่เห็นเลยว่าไปแดงหม่องใด โอ้ยมันเข้าปากเบิดแล้ววะหรือมันถือเหงือกเบิดแล้วบ่
แดงในลิ้น
แม่ทุ่ม
ทาปากแต่แดงลิ้นค่ะ
เอ็มวีอยู่
โอ้ยมันไปแดงอยู่เหงือกเบิดล่ะ
ยิงขึ้นน้องเบียร์ จ้าเต็มเต็ม
น่ะ นั่นโอ้ย
ฮะ
อย่างนี้พี่เซนเตอร์สิเขาอย่างนี้ จะเขาหาพ่อลูกอีก โอ้
บ่ได้เห็นดอกครับพี่น้องก็สิแม่นได้เห็นรูปหน้าปกพุ่นแหละครับ
อุตส่าห์มายืนเงียบ เงียบจักหน่อยอยู่ค่ะโอ้ยข่อยเอาออกก็ได้ไอ้โอ้ย
พระเอกเขา บ่แต่งหลายครับคิ้วก็บ่เขียน สงสัยสิเขียนแต่ขุมตาแล้ววะเนี่ย
แต่ว่าตีคิวอีหยังเนาะคิว
เอาขางนี้สีนี่เอาขางหนึ่งสีเขียว
บอกให้ว่าบ้า
อืม
คนเบิ่งดีดีโอ้ย
อืม
เจ้าว่าจะเป็นคนดีติสุมือ
เอาฟ้าวท่าฟ้าวท่าสิเบิดเวลาแล้วนี่
โอ้ตาย
โอ้ย
เขียนแล้วครับคือเขียนเรียบร้อยแล้ว
เอาผู้เฉียวไปเชียว
พอแล้วซ้ำนี่
ครับ
ผมก็รูปรอโพดแล้ว
คุณหลายปวดแล้วนะ
ก็เช็ดเรียบร้อยแล้ว
ขอที่นินจาเด้อ
โอ้ยก็โพดแล้วเช็ดล่ะ
แมนอยู่เนาะจ้ะ อยู่นินจามันเป็นปืนปูนเนาะ
โอ้ แล้วล่ะพี่น้องว่าซั่นเอาซ้ำนี่ว่าซั่น เอาซ้ำนี่ก็ซ้ำนี่
อยู่นี่แฮงแต่สิฝุ่นหลายั
สวัสดีคร บ
อย่ายกมือแต่เพราะเขาจะว่านกกลางปีก
โอ้ย
ฮะ
นกกลาง